เด็ดเลิศ10 เต็ม 10ค่ะ วันนี้นะคะ แม่จะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับครีบปลาแซลมอน วัตถุดิบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะพริกสดกระเทียมรากผักชีน้ำตาลปี๊บมะนาวสดน้ำปลาปั่นตัวนี้นะคะ ชอบมากใส่มากนะคะน้ำปลา น้ำมะนาวค่ะแซ่บ
ใส่ฝาลงไปเลย นี่แน่น ๆ แบบนี้เลย ว้าว เสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มของเราทำง่ายมากเนื้อเนียนๆนะคะ ด้วยเครื่องปั่น yotex เลยดูดิ มีแค่นี้นะคะ ก็แซ่บแล้วกินกับอันนี้นะคะปลาแซลมอนนะคะ เดี๋ยวเอาไปลวก
อื้อหือ
เป็นไงแม่
สุดยอด
แซ่บไหมคะ
แซ่บน้ำจิ้มแม่วันนี้ อื้อหืออร่อย สะดวกง่าย รวดเร็วค่ะ
เดือดอย่างนี้เลยนะคะ ถึงเอาปลาลงไม่งั้นเดี๋ยวค่ะ อันนี้จะคนจะเอาไปทอดก็ได้นะ แต่ว่าเราวันนี้อยากจะกินลวกนะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราน้ำจิ้มซีฟู้ดน่ากินมากอ่ะ กินกับอันนี้นะคะ
ที่บ้านจะทำแบบนี้เลยค่ะใหญ่ๆเราต้องกินกับซีฟู้ดเราก่อนซีฟู้ดเราราดลงไป
โอ้โห น่ากินมาก
เมนูง่ายๆทำได้ที่บ้านวันนี้ง่ายจริงๆเลย ไม่ต้องพูดถึงค่ะปลาแซลมอนน้ำจิ้มรสเด็ดเด็ดจริงๆวันนี้อยากกินแบบนี้เลย
โอ้โห มื้อนี้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ
10 เต็ม 10ค่ะ เด็ด
โอเคค่ะ ไปทำตามกันนะคะ
เลิศ